สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ ปลูก มันสำปะหลังโดยระบบน้ำหยดแล้วก็ปลูกพริกนะครับเป็นคนที่ขยันขันแข็งเนาะ อันนี้นะครับผมอยู่กับนาแก้วนะครับ ผู้เป็นดูแลนะครับสวนบักพริกเนาะ ตอนนี้บักพริกน้ำหยดด้วยกันมั้งครับ
แม่น
3 เดือน
ก็เก็บละ กล้าก็เดือนหนึง
3 เดือนทั้งลงกะนะ
กล้าเดือนหนึง
อ๋อ ครับ
แล้วก็มาลงนี่ประมาณ
2 เดือนก็เก็บได้
2 เดือนก็เก็บได้ละ
ตาเม็ด1 เดือน
แม่
มาลงดินนี่2 เดือน 2 เดือนนี่คือเริ่มเก็บได้แล้ว
แม่
รุ่นแรกกันซะ
ถ้าเก็บเขียวก็
เดี๋ยว
ทีนี้เป็น
เก็บ
นี้ก็เก็บอาทิตย์ละเที่ยวป่ะครับเนี่ย
บ่แล้วก็ 10 พริกเขียวนี่ก็18
ถ้าเก็บบักพริกเขียวนี่ 15 มื้อ
วัน
เดือนหนึ่งเก็บ
อ๋อ 15 วัน
เดือนหนึ่งเก็บสองที
เดือนหนึ่งเก็บ2 ครั้งนะครับ เดือนหนึ่งเก็บ2 ครั้งก็เก็บไปได้ทุกเดือน จนกว่าต้นมันจะโทรมมันนะ
แม่
จะเรียกประมาณ8 เดือน เดือนละ 2 ครั้ง2
นี่มันก็ดอกทอดมาลำเรื่อยเฮาก็เก็บเลยถ้าแม่เก็บเขียวนี่เก็บได้แล้วนะ
ครั้ง ดูนะครับ ถ้าแม่นอันนี้ได้ผลถ้าสมมติว่าเราปลูกเริ่มเก็บนี่ เดือนละ2 ครั้ง2 ครั้งนี่มันได้ครั้งละจักตัน ครั้งละจักกิโล
ถ้าเราปลูกส่ำนี้ก็อยู่ประมาณครั้งละ300กว่าโล
ก็
ครั้งละ 300
ถ้ารอบแรกสิได้อยู่ประมาณ200ถึง300นะ
ครับ
พอรอบ
มันก็สิเพิ่ม
มันก็สิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามรอบมันก็สิบ่หน้ามันปาด
แต่เที่ยวนี้สิได้อยู่ประมาณ 400
งวด
ออกจั่ง
ถึง 500 โลอยู่นี่
ว่าหันได้ 400
มา
งวดว่างหั้นได้400โล
อ๋อ
วันนี้500 โลอยู่วันนี้
500กว่า
แสดงว่ามันขึ้นอยู่กับต้นสมบูรณ์นะถ้าสมบูรณ์ก็เก็บได้หลายขึ้นเลย
แม่มันภูมิใหญ่มันภูมิใหญ่เด้
มันพุ่มใหญ่ขึ้นแล้วมันก็ดอกหลาย
มันภูมิใหญ่มันก็หลายไปเรื่อย
แสดงว่าเริ่มแรกๆเขาก็200 300 กิโล 1 ไร่เนี่ย
แม่นแม่น แม่นภูมิใหญ่ภูมิใหญ่
ที่ผามือเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้เฉลี่ยประมาณ400-500ได้แล้ว
แม่น 500ได้แล้วเขียวนี่รุ่นที่3เนี่ย500โลได้
นี่ ครับ พริกเขียวนะครับ กิโลจักบาทอะไรจ้ะเนี่ย
อู้เดี๋ยวนี้พริกแพงแล้ว
มา
เขียวบ่แม่น70แล้วบ่แดง120เลย
โอ้แดงนี่แพงกว่า
อืม
แม่น
เดี๋ยวนี้70นะครับประมาณนี้
เก็บเขาก็เก็บเขียวได้เขาบ่ได้เก็บพริกแดงเนาะ
อ๋อ
เขียวๆแบบเอาไปเฮ็ดซีฟู้ดซีเฟิร์ดนะ
ครับผม
อืม
แสดงว่าพริกตัวนี้ไม่ได้เก็บแดงเนาะไม่ได้เก็บสุกนะครับ
บ่ บ่
เก็บเนยเขียวแบบนี้เลย
แม่นแต่มันใหญ่อีกจักหน่อยเขาเก็บไปสองงวดแล้วปลูกนี่
อ๋อ แสดงว่าเขาเก็บตลอดเลย
แม่น
เดี๋ยวนะครับตัวนี้ปลูกวันจังไรครับเนี่ย
ตัวนี้ประมาณว่า ไร่เชิงบ่
ไรเครื่องเนาะใส่ระบบน้ำหยดเบิดเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนะครับ
ปีกายนี่3 ไร่นี่โอ้ยกิโลละแพงๆดากิโลละ 100ปีกายนี่
ครับ อ๋อ
พริกแดง200ไปกายนี่
ปีกายนี่เฮ็ดหลายกว่านี่
3 ไร่นี่แม่นหมดนี่บัดเขาก็เลย
ครับ เพิ่นมาเปลี่ยนเป็นมัน
ยกมาเปิดน้ำมันน้ำหยด
น้ำหยด คือได้เปลี่ยนมันเฮ็ดง่ายกว่าบ่ครับเรื่องนี้
มันบ่แม่นเขาบ่ปลูกตีซ้ำ
อ๋อเข้าใจแล้ว
บ่ปลูกซ้ำกันต้องเว้นปี
ครับผม
ปลูกเข้าไปทางไหน
อันนี้รอมันแดง
เดี๋ยวนะครับตัวนี้ผู้ปลูกพริกระบบน้ำหยด เนาะ น้องฝนจะพานำเที่ยวสวนพริก ปลูกแล้วกี่ปีแล้วครับน้องฝน
อันนี้เป็น ปีที่สองค่ะ
ปีที่สองเนาะ
อันนี้อายุก็ประมาณ3 เดือน
เก็บแดงหรือเก็บสดครับเนี่ยเก็บเขียว
เก็บเขียวไปละสองรอบ
เก็บเขียว
อันนี้รอบที่สามที่เราเก็บแดง
เดี๋ยวนะครับ เขาเรียกว่าพริกน้ำหยดเนาะ
แม่น
ไปดูตัวสวยนะครับ
แต่ว่ามันกับบานสายเพราะว่ามันหนาว
อากาศหนาวแห่งดีเหมือนกันบ่
มันน้ำแดง
อ๋อ
มันหนาวมันเลยสุกช้า
มันจะมักแบบ
มักแดด
แดดแน่เนาะ
แดด
มันจะมักแดดนะครับแต่ถ้าหนาวนี่ก็จะซาแน่ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฮ้อนหน้าแล้งนี่จะสุกเร็ว
แม่
แต่ว่าจะอยู่
เก็บเร็ว
ทำใจ
เดี๋ยวนะครับ
นี่ก็เอาออกสองรุ่นแล้วล่ะ
เอาออกไป
ตามนี้พ่อเก็บยังเนี่ย
พ่อเจ็บแล้วแต่ว่าขายพริกเขียวเนี่ยพ่อเจ็บแล้ว
พ่อเก็บแล้วนะครับ
พ่อเจ็บแล้วนี่เอาช่วงไว้สุก
ตัวนี้บอกเขาไปเห็ดพริกซีฟู้ดที่ว่า
แม่นเจียวซีฟู้ดคุณว่า
นี่ครับพริกพันหัวเรือเลยป่ะ
อันนี้พัน
พริกชี้ฟ้าเห็นป่ะ
พริกชี้ฟ้า
แบนฮอต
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 มันมีแบบพริกทำสาว
พริกทำสาว
ลองเห็นในเบิ่งทำสาวเป็นแนวไหน
เราก็จะลิออกอย่างนี้ลิออกลิออกเนี่ย
อาจจะแต่งกิ่งมันซะ
ใช่
แต่งกิ่งทั้งแต่มันหรอครับ
ใช่ไม่ให้มีต้น
เอากิ่งหน่อยออก
แมน
เอากิ่งแขนงมันออกมันซะ
แมน
นี่แนวนี้เนาะ
แมน
เอาก็ออกเลยนะครับ
ออกเลยนะ เอาออกนะ
ก็เรียกว่าทำสาว
แมน
โอ้
มันจะได้เป็นพุ่มขึ้นใหญ่ขึ้น
ครับ
ก็ได้กินโดน
ได้กินโดน
ถ้าบ่ทำสาวจะได้กินอยู่4รุ่น
ปกตินี่เก็บได้4รุ่น
แม่นถ้า
ถ้าไม่ทำสาว
นี่มันจะ
ครับ
กินหลาย
ครับ
ได้กินหลายรุ่นมันจะได้เก็บ8รุ่นก็มี
อืม
แต่อยู่นะอยู่แล้วสมบูรณ์รักษาได้บ่นั่นแหละ
ครับ ใส่ขี้ยังครับขี้งัวบ่
ขี้งัว ใส่ขี้งัว บางเดือนแรกๆได้เอาอยู่
จะใส่ปุ๋ยยูเรีย
ครับใส่ปุ๋ยยูเรียบ่
ทั้งหลุมค่ะทั้งหลุม
อ๋อ
ยูเรียผสมน้ำมันสิตายยาก
โอ้ใส่ปุ๋ยยูเรียได้บ่
แม่
เอามันตายเลยบ่
ตาย
นึกว่าจะงามขึ้นใส่ปุ๋ยยูเรีย
ให้ยาตาย
ครับ
หญ้าตายหญ้าแบบอ้อมมันก็ตาย
ถ้ามีสูตรจะเนาะ ใส่ปุ๋ยยูเรียหดเลยบ่พริกบ่ตายตายได้ยาก
เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่เหงามันเด้
ครับ
ของ
ตัวนี้ปลูกจักไรครับเนี่ย
ตัวนี้1 ไร่
ไร่สองงาน
ไร่สองงานเนาะ
งาน
อยู่นะครับ
ไปแล้ว2รุ่น
เก็บไปละ2รุ่นแม่นบ่
ครับ
ปกติปลูกแต่ละเทื่อนี้เก็บได้จักรุ่นครับ
ก็5-6รุ่นอยู่
ประมาณ5-6รุ่น
ก็ประมาณ
นี่บาดนี้ปีหน้านี่เขาเอามันออกก็สิลงขวดมันหัวปีเขาก็สิลงนี่ลงพริกนี่
ครับผม จังสีนะครับพี่น้องก็แจ้งไว้บักพริกนี้ปลูกซ้ำที่เก่าบ่ได้เนาะ
แม่น มันสิเป็นเชื้อรา
บักพริกนี่ถ้าปลูกซ้ำปีเก่ามันจะเกิดเชื้อราเพราะนั้นต้อง
แม่นเขาต้องบาปีลง
ปีเว้นปีเนาะปีเว้นปีนะครับ ก็แสดงว่าถ้าเทียบระหว่างบักพริก กับมันสำปะหลังนี่บักพริกดีกว่า
แม่น
บักพริกดีกว่านะครับ
พริกดีกว่า
เพียงแต่ว่าบักพริกนี่
บ่ดีจังได๋นี่เขาเก็บว่าหั่นเขาก็ได้20,000เนาะ
บักพริกนี่
เก็บงวดแรกๆมันหมากงวดแรกๆนี่ได้
อ๋อ
หลายปานใดวะ
ครับ
หน้าก็บ่จื้อมาเก็บงวดสองหั่นบางทีแกเริ่มมาก็เขาได้20,000เนาะ
ครับ
มันนี่ไร่ละหมื่นก็
อ๋ อ <laughs> ครับ
ย่างได้ก็แค่ไร่ละหมื่นเนาะ เทื่อเดียว
ข้อดีของมันคือมันปลูกซ้ำที่เก่าได้
แม่น
ลงทุนแบบเดียวกันเลย ครับ ดูนะครับพื้นที่ตรงนี้จักไรครับเนี่ย
ประมาณไร่ครึ่งนะ คนงานเก็บบ่หมดมันก็ลักซุกแล้วนี่
มาเก็บแดงนะครับเก็บเขียว
กูถูกหน่วยสุดมันงามๆ
ลงทุนเทื่อเดียวเนาะ
แม่
จะลงทุนหลายเติบได้นี่
ลงหลายอยู่ดอก
ช่วงแรกเนี่ย
พริกนี่ก็แต่ว่าลงทุนหลายกว่ามันอยู่
ลงทุนหลายเติบเลย แต่ว่าก็ลงทุนถือว่าลงทุนครั้งเดียวเนาะ เขาก็ได้กินหลายปีนะครับ ดูนะครับพริกสวยมาก
อีกประมาณบ่เกิน5-6 มื้อเก็บอีกได้
ปลูกจักหล่นแล้วครับเนี่ย
ก็ปีละรุ่นนะปีละเทื่อ
ปีละเทื่อป่ะ
ปีละเทื่อ
ปลูกหมุนเวียน ครับโอ้แต่ว่าปลูกเท่านี้ใน8-9
มันก็
เดือนหมด
แม่
โอ้ โดนเยอะเลยเนี่ยเกือบปีแล้ว
แต่ศึกษาได้แฮ่งได้โดน
มันก็
เออ
เป็นปีคือกัน
ครับ น่าจะได้เนาะ
นี่ซ้ำนี่เริ่มเก็บซ้ำนี่เก็บได้หมดแล้วนี่
อ๋อ
ซ้ำนี่ถ้าเขาเก็บหมดนี่
ครับ เก็บได้หมดเนาะ
แบบ
แต่ว่า
บ่ให้เผ็ดนะพริกนี่
เราเก็บ
ถ้าแก่แล้วมันสิเผ็ด
เหมือนกับบักพริกนมเนาะ
แม่น
เหมือนบักพริกนมนะครับเก็บเหมือนกับภาคเหนือเขาเก็บมัน
แม่น
เก็บบักพริกนมบ่ได้เก็บบักพริกแก่
เขาไปเฮ็ดอันน้ำจิ้มซีฟู้ดซีเฟิร์ดหยังของเขาหั่นนะเผ็ดบ่ได้เด้
ครับ
ถ้ามันแก่มันก็เผ็ด
โอ้เขาไปส่งไหนเนี่ย
ส่งอำเภอม่วง
ส่งอำเภอเมืองมาเลเซียเนาะ
แม่น
มีขาประจำอยู่แล้ว
แม่น
ไม่ต้องย่านเรื่องตลาดเนาะ
<laughs> เขามีเฒ่าแก่
ดูนะครับโอ้สุดยอดสุดยอด
อยู่แล้วนะโอ้ยบ่อึดเฒ่าแก่หั่นบ่อึดตีแต่มันทักมา
ถ้ามี ครับผม
แบ่งแหน่แบ่งแหน่ปีกายนี่มันเป็นราคาเนาะดา3 ไร่นี่เก็บได้เทื่อละบักหลาย
ครับ
บ้านเธอส่งพุ่นได้ศรีสะเกษพุ่นได้บ้านให้น้องเธอพุ่นได้
โอ้สุดยอดสุดยอด ครับ
ส่งไกลโพดจังว่า
อืม
เฒ่าแก่แต่อำเภอม่วงทักมา
มันบ่แม่นจังซั่นเด้อลูก
ครับ
มีคนทักมาแบ่งแหน่แบ่งแหน่เนาะ
จ้างเขาเก็บจังบ่แม่นเบิดเนาะ
อืม
ปีนี้บ่ไปแล้วศรีสะเกษส่งอำเภอม่วง
พี่เหนียวไกลๆวัน
แม่น
อำเภอเมืองนี่มีพี่น้องกันบ่
เอ้าเขาแก่เขารับซื้ออยู่หั่นเด้ลูก
บ่มีแล้ว
เขาทักแย่อย่างเนาะ
มันจะสิบักพริกอันนี้มันจะถอดยอดนะดาถอดยอดแล้วมันสิดอกแล้วมันสิหมากขึ้นมาเรื่อยมันสิใหญ่ขึ้นเรื่อยนี่ต้นมันนี่
ครับ ครับผม
มันพริกอันนี้ลูกเก็บได้
ดูนะครับ เพิ่นไปซื้อขี้ฝุ่นหยังขี้งัวหรือขี้ไก่
ขายงาน ขี้งัวขี้งัว
อ๋อ สุดยอดสุดยอด แต่ว่าเราบ่ได้เลี้ยงงัวเนาะ
บ่
เอ้ยยากคือตายไปใช่เหรอ
ยาก ยาก มันจ้างเก็บกิโลเท่าไหร่ครับ
โลละ5
โลละ5 บาท
เอารายวันนะ
แม่น
แล้วก็ไม่เอาเป็นกิโลดิก็รายวันดิ
บางคนก็รายวันบางคนก็เก็บเป็นกิโลแล้วแต่ผู้ใดเก่งนะผู้ใดเก่งก็เอาโลด
อ๋อแล้วแต่คนเนาะ
แม่น
ถ้ารายวันนี่มื้อละจักบาทครับ
25
250
250เด็กน้อยผู้ใหญ่บ่เกี่ยว
เกี่ยว
รายวัน
<laughs> รายวัน
ก็จ้างกัน
นี่มีแต่จ้างอย่างเดียว
แต่ถ้าเป็นกิโลตัวละ5 บาท ตัวไหนดีกว่ากันครับ
เขาเอากิโลได้ดี
ครับ คนเก็บเก่งเอาเป็นกิโลดีกว่าเนาะ
แม่น
มื้อละ300 400ก็ได้
ได้แล้วเนาะ
ครับ
ถ้าพริกลูกๆนี่ถ้ามันต้นมันใหญ่ขึ้นกว่านี้มันสิเก็บได้หลาย
ครับ ครับผม
แม่นอยู่
เราหดน้ำดูบ่มื้อนึงหดจักเทื่อ
สองมื้ออดเทื่อหนึ่ง
โอ้ยเขาได้นะเขาก็ปล่อยตาม
บ่ปล่อยน้ำใส่เลยดูนะครับ
ได้น้ำก็ปล่อยได้สายยางมันนี่
ระบบน้ำเลย
ในน้ำหยดเนาะ
ระบบน้ำหยดสองมื้อหดเทื่อนึง
แม่นเขาบามือนะ
เอาเขาบ่ได้หดทุกมื้อติ
บ่
หดสองมื้อหดเทื่อนึงโอ้โดนเติบเลยนี่
นะ
<laughs>
สองมื้อหดเทื่อนึงใส่เวลาโดนบ่หดแต่ละเที่ยว
เนี่ยเขาปล่อยอยู่เนาะได้
ประมาณอาจจะครึ่งชั่วโมงเนาะ
อืม
ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยว
ตัวนี้สิเป็นทางใช้น้ำปุ๋ยไปทางสายน้ำหยศ
ครับ
ครับ
แสดงว่าจะมีถังน้ำปุ๋ยต่างหาก
ครับครับคือน้ำปุ๋ยก็เอามาใส่กับตัวนี้นะครับ
เอาบอกง่ายๆคือเขาดูดน้ำกันได้เต็มแล้วเนาะ
ครับ ตัวนี้น้ำ
มันก็จะมี
มีถังใส่น้ำปุ๋ยปุ๋ยเป็นน้ำสายน้ำหยศนะครับ
ครับ เป็นปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์เนาะ
ครับ
ปุ๋ยน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อที่ปล่อยน้ำมามันวะ
แม่นครับ
ทุกจุดถ้าจะมีวาล์วเนาะควบคุมนะครับ
ครับแม่นครับ
ตัวนี้มันคืออย่างครับ
ตัวนี้คือในเครื่องดูดปุ๋ยครับ
เก็บปุ๋ยตรงนี้เนาะ
แม่นบ่เอาปุ๋ยลงนี่ปุ๊บนี่พอไหลน้ำปั๊บมันจะดูดไปแลนไปเลยนะครับ
ครับ อ๋อมันโดดขึ้น เป็นปุ๋ยเคมีก็ได้เห็นมั้ยเนี่ย
แลนไปเลย ปุ๋ยที่ไม่ละลายน้ำครับ
ปุ๋ยเคมีได้น้ำครับกับปล่อยมานี่
ปล่อยมา
เนาะ
ตัวนี้เขาเอิ่นว่ายังล่ะ
ตัวนี้คือแอร์แวร์
เขาเอิ่นเทแวมันเสร็จให้มันแรงขึ้นแม่
ท่อส่งอากาศ ท่อควบคุมอากาศนะครับก็แรงดันอากาศ แต่แรงดันแอร์แวร์ซอยนะครับ ดูนะครับ มันก็จะมามีวาล์วเนาะวาล์วตัวนี้จะ
ว่าตัวนี้ไป
ควบคุมไปอีกแปลงหนึ่ง
แม่ไปแปลงหนึ่งขาดที่ไปหัวแปลงนี่ก็ลอกไว้นะครับลอกอีกแปลงหนึ่งปล่อยแปลงกันไปพุ่น
แปลงนู้นนะครับ ส่วนตัวนี้มันเป็นแปลงหลักเนาะ
แบ่ง แปลง ครับ
ลงทุนหลายปานไหนครับเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ย
ถึงหลายก็อยู่ประมาณหมื่นนี่แหละค่ะ
ประมาณหมื่นเนาะ เกี่ยวกับระบบน้ำบ่หรือว่าไม่เกี่ยว
ระบบน้ำนี่ก็ไล่แต่ท่อกับ
ระบบน้ำตั้ง ระบบน้ำตั้งหากว่ามันบ่
บ่ค่ะรวมค่ะรวมเพราะว่า
หมื่นหนึ่งเนี่ย รวมเลยเนาะ
รวมกันค่ะ
ครับ แสดงว่าระบบน้ำมันลงทุนทีเดียวเนาะ
แม่น
แต่ถ้าทำพริกจริงๆไร่หนึ่งก็จะลดลงแม่นบ่ นี่หมื่นหนึ่งเฮาเฉลี่ย
เฉลี่ย
คือระบบน้ำด้วยครับ
ระบบน้ำด้วยถ้าปีหน้าเราลงใหม่อันนี้เราก็บ่ต้องซื้อทรายพวกทรายพวกท่อเมน
ครับ
มันก็สิลดลงเราก็สิซื้อแต่พันธุ์กับดิน
แต่ว่ามันปลูกซ้ำไม่ได้เนาะ มีตลาดรองรับแน่นอนบ่
ปลูกซ้ำได้ค่ะแน่นอนค่ะ
ตลาดชัวร์ไหม
คนแย่งกันขนาดเลย
ว่า
บ่แม่ค้าแย่ง
โทรมาจองกันเลย
โอ้ เขาอยากได้อยู่ตาย
อยู่ใต้ผมก็โทรมาเอามาส่งเอาส่งพริก้บ่หลายไปบ่ได้ก็บอก
โอ โอ้สุดยอดสุดยอด
แย่งกัน บักพริก
คนไว้ขายครับคนปลูกหน่อยเนาะ
ตลาดรองรับ
ครับตลาดเบิด อ๋อ มัน
มหัศจรรย์เลย
มันพันธุ์หยัง มหัศจรรย์ ดูนะครับ สมบูรณ์มาก
อายุยังไม่ได้ อายุยังไม่ได้
ไม่เคยระเหิด ห่างไกลใจยังได้กลิ่น
โอ้ข้าวน้ำวิถีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแว่วแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน ทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน ทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา
มีทั้งพืชไร่พืชสวนนะครับ ไม้ยืนต้นเนาะ สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว ก็ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาลนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ